ครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา แต่ท่านสมาชิก ทุกท่านครับ กระผมพลเอกอดุลแสงสิงแก้ว ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ คุ้มครองแรงงานฉบับที่พศ ขอเสนอรายงานการพิจารณาดังนี้ ตามที่ที่ประชุมวุฒิสภาครั้งที่ สิบสี่ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ลงมติรับร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศ ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลกับคณะ เป็นผู้เสนอไว้พิจารณา และตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นพิจารณานั้น บัดนี้ คณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยมีการประชุมจำนวนหกครั้ง ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญได้นำผลการรับฟังความคิดเห็น และการวิเคราะห์ผลกระทบซึ่งอาจเกิดขึ้นจากร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว ที่สภาผู้แทนราษฎรได้ส่งให้วุฒิสภา และผลการพิจารณาศึกษาล่วงหน้าของคณะกรรมการแรงงานวุฒิสภา มาประกอบการพิจารณาอย่างครบถ้วน โดยสรุปผลการพิจารณาได้ดังนี้ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีจำนวนสามมาตรา ทั้งนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญ มีการแก้ไขหนึ่งมาตราได้แก่ มาตราสาม ซึ่งเพิ่มความเป็นเป็นมาตรา ยี่สิบสามทับหนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่มีสมาชิกสภาเสนอคำแปรยติ และ ไม่มีกรรมาธิการวิสามัญเสนอความเห็น ในการนี้คณะกรรมาธิการ วิสามัญเห็นเห็นควรตั้งข้อสังเกตเสนอต่อที่ประชุมวุฒิสภาเพื่อพิจารณาจำนวนหนึ่งประเด็น โดยรายละเอียดปรากฏตามรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญที่ได้นำเสนอต่อสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านแล้ว อันหนึ่ง คณะกรรมาธิการวิสามัญได้ รับสรุปผลความเห็นและข้อสังเกตจากคณะกรรมาธิการแรงงานวุฒิสภาซึ่งได้จัดสัมมนาเรื่อง การรับงานไปทำที่บ้านในยุคชีวิตวิถีใหม่ ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาคือวันที่ แปด กันยายนโดยส่วนหนึ่ง สอดคล้องกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญดังกล่าว คณะกรรมาธิการวิสามัญจึงขอเสนอรายงานการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศ พร้อมด้วยข้อสังเกตต่อที่ประชุมวุฒิสภาพิจารณาต่อไปครับ